สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการตรวจเช็ค ระบบไฟของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สมมุติว่ารถเราขี่ดีอะดับ แล้วเรา ให้เราเช็คอย่างแรกเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเช็คนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำวิธีการอ่า หาค่าสายไฟนะครับ ค่าไฟ ว่ามันจะออกหรือไม่ออกด้วยมิเตอร์นะครับ นี่ครับ ค้นหาระบบไฟด้วยมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ถ้ารถไม่ติดก็คืออย่างแรกก็คือให้เรา ถอดหัวเทียนออกมาเช็คนะครับ นี่ครับ ว่ามีไฟหรือไม่มีไฟ ว่าออกไหมอ่าหรือหรือเราถอดไอ้ นี่ครับ ถอดไอ้เจ้า นี่เลยครับ ออกจาก ไอ้ปลั๊กหัวเทียนออกจากสายนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เรา เอามา อิงไว้ข้างๆรถเนี่ยครับ เครื่องอย่าให้ติดกับอย่าให้สายไฟติดเครื่องรถหรืออะไรนะครับแล้วเราสตาร์ทดูครับ ถ้าไม่มีไฟออกก็คือว่า ระบบไฟ จุดไหนต้องมีปัญหาสักจุดนะครับ มันจะมีจุดที่มีปัญหาก็คือ จะมีจุดแรกก็คือนี่ครับ ชุดมัดไฟ ในเครื่องนะครับ อ่าแล้วก็จุดที่สองก็คือ แผ่นชาร์จครับอ่าจุดที่สามก็คือกล่องไฟครับ และจุดสุดท้ายที่สี่นะครับก็คือ คอยหัวเทียนครับ ครับคอยจุดระเบิดหรือว่าคอยหัวเทียนเนี่ยครับ มันจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่จุดเนี่ยครับที่ เราตรวจเช็คนะครับ แล้วก็วิธีการตรวจเช็คเริ่มจากอ่านี่นะครับ จุดแรกเลยที่ต้องไล่ก็คือนี่ครับ ถ้าเราใช้มิเตอร์ไล่มันจะได้ชัวร์นะครับ เพราะว่าดีกว่าเรา อ่ารถ ดับแล้วเราไม่รู้ว่าอันไหนเสียเราไปซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่เนี่ยมันจะเสียเงินเปล่าๆนะครับ แต่ถ้าใช้ระบบ มิเตอร์ที่ผมว่านี่คือ ชัวร์แน่นอนครับก็คือ ตัวไหนเสียจะได้รู้เลยนะครับ เริ่มต้นก็คือจะมี มา ให้เราไล่เช็คก็คือนี่ครับ สายไฟที่ออกจากมัดไฟนะครับ แกะออกมาเลย แกะออกจากไอ้ ปลั๊กมาเลยนะครับ เพราะปลั๊กตัวนี้จะวิ่งไปหากล่องไฟครับ อันนี้ค่อยว่ากันครับ ใน ชุดมัดไฟจะมีอยู่ ไอ้รุ่นนี้จะมีสี่เส้นนะครับไอ้สมาร์ทเนี่ย อันนี้ก็คือชุดนี้เป็นของพันเซอร์นะครับพันเซอร์เป็นน้ำเงินเหลืองพวกนี้ครับ แล้วก็ไอ้ชุด ไฟออกจาก มัดไฟ ก็คือ สีขาวเนี่ยครับขาวแดงแล้วก็สีเหลืองเนี่ยครับ ก็คือมันจะเป็นไฟชาร์จกับไฟแสงสว่างนะครับ อ่าให้เราไล่ ผมจะมาไล่พามาไล่จุดไอ เอาพันเซอร์ก่อนครับ พันเซอร์ก็คือให้เราใช้ระบบไฟนะครับ ไฟระบบ ผมใช้ไฟ เอ ซี นะครับไฟ เอ ซี เอ ซี สิบ นะครับ เอ ซี สิบ เพราะว่าพันเซอร์เนี่ยมันสัญญาณมันจะออกมานิดนึง แต่เราไปใช้ไอ้ ย่านไฟห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะไม่กระดิกนะครับ ต้องเป็นย่านไฟ สิบเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจิ้มและสตาร์ทให้ดูนะครับ มันต้องกระดิกเข็มตัวเนี้ยจะกระดิกนิดนึงอืม นิดเดียวครับพอเห็นครับ นี่ ก็ให้เรา ในเมื่อไอ สายพันเซอร์มาสองเส้นเนี่ย มันจะมีบางบางรุ่นอย่างพวก อ่าฮอนด้าพวกเวฟพวกเนี้ยอะไรเนี่ยบางทีมันจะเป็นเส้นหนึ่งเป็นกาวเส้นหนึ่งเป็น จากพันเซอร์นะครับถ้าเป็นไอ้รุ่นนี้ก็เราใช้ สอง ไอ้มิเตอร์ สีดำกับสีแดงเนี่ยจิ้มไอ้สีดำเนี่ยฝั่งเอาจิ้มสีเขียวนะครับ จิ้มทางตูดไป สีแดงเนี่ยจิ้มทางฝั่งน้ำเงินเหลืองนะเพราะว่า ไฟพันเซอร์ อาจารย์มันแล้วก็ มาดูครับแล้วก็ ถ้าเรามาสังเกตดูเข็มมันนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู มันจะกระดิกนิดนึง เมื่อผมสตาร์ทนะครับ โอเคครับเห็นกระดิกแล้วนะครับอ่า ก็คือผ่านครับหรือว่าบางคนจะเอางี้ก็ได้นะครับก็ใช้ จิ้ม สีดำเนี่ยก็คือกาวเอาไปจิ้มกับตามโครงเครื่องรถ หรือว่าใส่กับสายกาวได้หมดนะครับ แล้วก็ไอ้สีแดงเนี่ยเราก็มาจิ้มทีละเส้นก็ได้แล้วสตาร์ทดูทีละเส้นก็ได้นะครับ จิ้มสีน้ำเงินเหลืองมั่ง แล้วก็เขียวขาวมั่งมันจะกระดิกอยู่นิดนึงครับที่ผมทำให้ดูแล้วก็ต่อไป จะเป็น อ่าสองเส้นนี้คือเป็นคอย ไอ้ไฟที่ออกจากมัดไฟนะครับ จะเป็นไฟชาร์จกับไฟแสงสว่างนะครับ ก็คือ ส่วนมากอ่ะ เราจะวัดที่ไฟชาร์จอย่างเดียวก็ได้นะเพราะว่าไฟชาร์จเนี่ยจะเป็นไฟที่ ไปเข้ากับแผ่นชาร์จแล้วก็จะแปลงไฟออกมาเป็นสิบสองโวลต์นะครับมาเข้าแบตเส้นหนึ่งแล้วก็ วิ่งไปหาสวิตช์นะครับ พอเราเปิดสวิตช์อ่าอีกสายหนึ่งก็จะวิ่งเข้ากับกล่องนะครับ พอไฟเข้ากล่องเดี๋ยวก็จะมีมันก็จะมีการทำงานนะครับ ก็คือให้เราใช้ ย่านไฟ ห้าสิบก็ได้นะครับ หรือเขาจะใช้สองร้อยห้าสิบก็ได้นะครับสองอย่างนี้ได้หมดครับ แต่ผมใช้ห้าสิบครับ ห้าสิบเดี๋ยวผมจะจิ้ม เส้นหนึ่งผมจะเอามาจิ้มกับ โครงครับ โครงรถ ตรงไหนก็ได้ ทุกส่วนของรถเป็นกาวหมดครับ แล้วผมจะเอา นี่แล้วกัน เอาตรงคันเกียร์แล้วกันครับ อ่า อีกเส้นหนึ่งก็จิ้มกับ เอา ขาวแดงก่อนก็ได้นะครับ เราไล่ทีเราไล่สองเส้นเลยก็ได้นะครับ แต่เราได้ทีละเส้นก่อน อ่า อันนี้มาขาวแดงแล้วนะครับ ส่วนไฟ หัวสีดำนี่เข้ากาวนะครับ ก็มาดูครับ แล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทดู มันจะมันจะขึ้นอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบโวลต์เนี่ยครับ โอเคครับ กระดิกนะครับ อืม อันนี้คือ อันแรกมีไฟครับ อ่า แล้วก็ พอมีไฟเสร็จก็มาไล่เช็ค ไอ้เจ้าเส้นที่สองครับ เหลืองขาว แล้วก็สตาร์ทดูอีกครับ ถ้ามันมาก็คือ พวกมัดไฟไม่เสียนะครับ นี่ครับ ถ้ามันมาอย่างนี้ก็คือ ชุดมัดไฟนี่ไม่เสียแล้วนะครับ แน่นอนโอเค อ่า แล้วก็ พอเราเช็คเรียบร้อยแล้ว พอเรารู้ว่าไม่เสียแล้วเราก็ เอามาเสียบกับปลั๊กเหมือนเดิมครับ ปลั๊กของมัน นี่ ก็ไป คราวนี้ก็มาไล่ อ่า พอเสียบแล้วเราก็มาไล่แผ่นชาร์จนะครับ โดยแผ่นชาร์จเนี่ย จะมีอยู่สี่เส้นนะครับ เนี่ยครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย พอเรารู้ว่าไฟสีขาวแดงมาแล้วมันจะวิ่งเข้านี่เข้าแผ่นชาร์จไหม แล้วก็มันจะมาออกเป็น สีแดงนะครับ อันนี้อาจจะไม่ชัดแต่ ไอ้ ปลั๊กแผ่นชาร์จ ทุกรุ่นทุกคันนะครับทุกยี่ห้อ ที่ดูมาก็เป็น อ่า สีแดงครับ แล้วก็ ไล่จิ้มที่สีแดงนะครับ สีแดงนี่ก็คือไฟที่มันวิ่งมาจากไอ้ มัดไฟสีแดงไอ้สีขาว วิ่งมามาเข้าแผ่นชาร์จ แล้วก็จะมาออกเป็นสีแดงก็คือไฟชาร์จ แล้วก็ไฟ ที่จะใช้ หากล่องด้วยนะครับ เส้นหนึ่งไป ชาร์จแบตอีกเส้นหนึ่งวิ่งเข้าสวิตช์พอเปิดสวิตช์ สายไฟจากสวิตช์ก็จะวิ่งมาเข้ากล่อง ครับ เราก็ทำการเหมือนเดิมครับแต่ผมจะใช้ ใช้ไฟ ย่านเดิมครับ เอ ซี ห้าสิบก็ได้ครับ ง่ายๆดีก็เหมือนเดิมว่าเอาสายดำเนี่ย จิ้มกับโครง รถตรงไหนก็ได้ครับ ผมจิ้มที่เดิมเป็น คันเกียร์นะครับแล้วก็อันนี้ก็มาจิ้มที่ สายสีแดงครับ สายสีแดงเข้าตูดเลยก็ได้ครับ หรือว่าบางคนมาไล่ตามสายเห็นสายสีแดงก็ เสียบเข้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสียบ แต่ผมจะอ่า นี่ก็ได้ครับเพราะผมไม่มี จุดเสียบครับ ขี้เกียจหาสายครับขี้เกียจรื้อสาย อ่าแล้วก็จิ้มเสร็จ ก็มาดู ถ้าเข็มกระดิก ขึ้นมาก็คือ อ่า แผ่นชาร์จไม่เสียนะครับ แต่ถ้ามันไม่กระดิกคือแผ่นชาร์จเสีย นี่ครับอันนี้กระดิกคือ อ่าไม่เสียครับ จบ อ่าพอจบตรงนี้แล้วเราก็ อ่าพอเรารู้ว่าแผ่นชาร์จไม่เสียแล้วคราวนี้ก็ มาไล่ที่กล่องแล้วครับคราวนี้ ไล่ที่กล่องก็คือง่ายๆครับก็คือ ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจ ให้เครื่องทำงานให้ระบบไฟทำงานเสร็จ เรามาวัดเลยครับ โดยจะผมจะใช้ย่านตัวนี้ใช้ย่าน ห้าสิบหรือสองร้อยสิบโวลต์ก็ได้นะครับผมใช้สองร้อยสิบก็ได้เอาห้าสิบก็ได้ครับจะได้ง่ายดี นี่ครับก็คือมาจะมาอธิบายกล่องไฟ เมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วไฟจะวิ่งมาเส้นหนึ่งนะครับ จะวิ่งมาเข้า อ่า อันนี้จะเป็น จะเป็นไฟเหลืองนะครับ อันนี้ที่ผมไล่มาก็เป็นไฟสีเหลืองที่ ไล่ออกมาจากนี่นะครับ มันจะมาเข้าที่กล่องไฟนะครับ ก็จะมาออกเป็นสายสี ขาวน้ำเงินนะครับของสมาร์ทเนี่ย แต่ถ้าเป็นไอ้พวก อ่า ฮอนด้าจะเป็นดำเหลืองนะครับ ถ้าเป็นยามาฮ่ารู้สึกว่าจะเป็นสีส้มหรือสีชมพูเนี่ยนะครับ อ่าสีส้ม น่าจะสีส้มครับ ของยามาฮ่าจำไม่ได้ครับแต่ เมื่ออ่าครบระบบเซตให้เรามาทดสอบ ตรงนี้เลยครับว่าไฟออกจากกล่องไฟไหมก็คือตอนนี้ครับไฟ ที่สมมติเส้นเหลืองเราเปิดสวิตช์แล้วมันวิ่งเข้ามาแล้ว คราวนี้ก็จะมาออกไฟ เป็น ไฟไปเข้าไอ้เจ้า คอยหัวเทียนนะครับต้องมันเป็นไฟสีนี้ครับ ส่วน Honda เป็นดำเหลืองครับ Yamaha น่าจะเป็นสีส้มนะครับ หรือสีชมพูเนี่ยนะครับจำไม่ได้สีส้มครับก็เราก็ไล่จิ้มเลยครับ จิ้มไฟที่ออกจากกล่องเลย ว่าจะทำงานไหม ถ้า เราจิ้มแล้วเราสตาร์ทไฟไม่ออกกล่องคือกล่องเสียครับ แต่ถ้าไฟออกจากกล่อง คือไม่เสียนะครับ วิธีการไล่ง่ายๆครับนี่จิ้มแล้วก็ ดูครับ ก็มาสตาร์ทเหมือนเดิม ถ้าสตาร์ทแล้ว ไม่ออกคือเสียแน่นอนครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทแล้วมันจะวิ่งปุ๊บขึ้น ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โวลต์ก็คือ ไม่เสียนะครับ อ่าถ้าไม่เสีย อ่าคราวนี้ถ้าไม่เสียแล้วก็มาไล่ ตัวนี้ แน่นอนครับก็กลายเป็นคอยจุดระเบิด คอยหัวเทียนครับที่เสียนะครับ แค่นี้แหละครับก็ วิธีการตรวจเช็ค อ่าระบบไฟว่า มันเสียหรือไม่เสียนะครับ ก็มันไม่ได้ยากอะไรนะครับแค่เราไล่ตามจุดตามจุดแล้วก็ อ่าใช้มิเตอร์ง่ายๆครับ มันจะ อ่า ตรงนี้แน่นอนครับไม่ต้องไปซื้อไล่ซื้อนั่นนี่มาเปลี่ยนครับหรือว่าเดาเอานะครับก็คือ ถ้าเรารู้วิธีการหาค่ามันแล้วก็จบแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ